สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เปิดโพสต์ล่าสุด โน้ต อุดมหลังเดี่ยว 13 เจอถล่มในโซเชียล จากกรณีที่คนบันเทิงดังครับ อย่างโน้ต อุดม แต้พานิชจัดงานเดี่ยว 13 เมื่อเดือนมิถุนายน 65 ซึ่งเป็นการแสดงเดี่ยวไมโครโฟนครั้งที่ 13 ของเจ้าตัว และมีการเผยแพร่บันทึกการแสดงสดผ่านทาง Netflix เมื่อวันที่ 11 ตุลาที่ผ่านมา ในบันทึกการแสดงสดดังกล่าวครับ มีบางช่วงบางตอนที่เป็นการตั้งคำถามรวมทั้งวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่กลายเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์ครับ จนแฮชแท็กเดี่ยว 13 ติดเทรนด์ Twitter ซึ่งมีทั้งคนที่ชอบและไม่พอใจครับ ล่าสุดในเพจเดี่ยว ซึ่งเป็นเพจของโน้ต อุดมก็ได้โพสต์ภาพของโน้ตบนเวทีการแสดงสด และเขียนแคปชั่นติดแฮชแท็กสะดวกแบบนี้ พร้อมทั้งชวนแฟนๆ ชมบันทึกการแสดงสดผ่านทาง Netflix ด้วย ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าวครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ